สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวนิยายเรื่อง ตัวร้ายก็ต้องทำงานเหมือนกันนะ อืม นิยายเรื่องนี้มีสองเล่มจบ จากสำนักพิมพ์ฟาไฉ เป็นนิยายแนวหลุดเข้าไปในซีรีส์ อ่านแบบเบาๆ เบาสมอง เนาะ มีความน่ารัก หวานหนุบหนิบหัวใจ พระเอกคลั่งรัก นายเอกฉลาด เริ่มกันที่นายเอกของเรา หวินเซียน พนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ขยันทำงานหามรุ่งหามค่ำ เพื่อวาดหวังไว้ว่าจะได้รับโบนัส แล้วนำเงินไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ในวันแสนธรรมดาวันหนึ่ง เขาก็เลิกทำงานดึกเหมือนกับทุกวัน วันนี้ก่อนกลับบ้านเขาก็รู้สึกว่าเอออยากทานบะหมี่ร้านโปรด ก็เลยไปแวะทานบะหมี่ ในช่วงที่ทานบะหมี่ไป ก็เหลือบไปเห็นลูกสาวเจ้าของร้านกำลังดูซีรีส์เรื่องหนึ่ง คุยไปคุยมา สรุปแล้วเขาก็เลยติดซีรีส์เรื่องนี้ซะเลย หลังจากกลับบ้าน เขาก็ลงทุนกลับมาค้นหา แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้คำว่าอีกหนึ่งตอนค่อยนอน ไม่เคยมีอยู่จริง นายเอกของเราอินเซียนก็ดูซีรีส์เรื่องนี้ยันเช้าเลย วันรุ่งขึ้นเขาก็แบกร่างกาย กับขอบตาอันดำคล้ำไปทำงาน แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เขาเลือกที่จะทำโอทีเช่นเคย แต่ก่อนจะทำโอทีเขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ วันนี้ซีรีส์ที่ตัวเองติดอยู่อ่ะกำลังจะออนตอนใหม่นี่นา เขาก็เลยตั้งมั่นว่า งั้นเอาละงั้นเราทำงานไปด้วย เปิดซีรีส์ดูไปด้วยละกัน แต่ตอนที่กำลังจะเปิดซีรีส์นั้นทุกอย่างก็พลันดำมืด ตื่นมาอีกทีเขาก็พบว่า สถานที่ที่เขาอยู่อ่ะ มันไม่คุ้นเคย ตอนแรกเขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าคนในบริษัทกำลังแกล้งอำเขาเล่น แต่ว่ามันสมจริงเกินไปไหม แถมมีเด็กหนุ่มข้างกายนั่งร้องห่มร้องไห้ เรียกเขาว่าคุณชาย ใช่ ใช่แล้ว เขาหลุดเข้ามาในซีรีส์ ซีรีส์ที่กำลังเพิ่งจะดูไปนั่นเอง แล้วสวรรค์ก็เหมือนชอบกลั่นแกล้ง แทนที่จะส่งให้เขามาอยู่ในร่าง ตัวเอกตัวอื่น แต่ไม่กลับส่งเขามาอยู่ในร่างของตัวร้าย แล้วไอ้ตัวร้ายตัวเนี้ย มันช่างเป็นคนที่เลวทรามมากๆ เป็นคุณชายจอมเสเพลที่ไม่เอาการเอางานซะเลย แถมยังถูกผู้คนกลด่าทั่วทั้งเมือง และที่สำคัญ ไอ้ตัวร้ายตัวเนี้ย ดันเป็นตัวที่สั่งฆ่าพระเอกซะด้วย พระเอกของเรา หลิวชิงหยาง เป็นบุคคลที่เย็นชา เพียงแค่ตวัดสายตามองเด็ก เด็กก็ร้องไห้ มองคนชรา คนชราก็ขาสั่น สตรีทั่วแว่นแคว้น พร้อมใจกันอยากโดนจับเพื่อให้เขามาช่วย อย่างที่บอกอะเนาะ skill พระเอก ในตอนแรกๆของเรื่องเนี่ย พระเอกค่อนข้างที่จะ ไม่ชอบนายเอกเอามากๆ เพราะอย่างที่บอกก็คือ ชื่อเสียงของนายเอกเป็นคนชั่วเลวทราม แล้วที่สำคัญ ตามในซีรีส์ก็คือตัวร้ายเนี่ยจะมาวุ่นวายกับนางเอกของนางเอกของเรื่องของซีรีส์ตัวพระเอกก็จะต้องเข้ามาช่วยเหลือนางเอก มีครั้งหนึ่งที่พระเอก ต้องการที่จะไปข่มขู่ ตัวร้ายของเรื่อง ซึ่งก็คือนายเอกของเราอินเซียน แต่ตอนที่เขาตวัดดาบ แล้วจ้องเข้าไปที่สายตาของอินเซียน หลิวชิงหยางก็กลับรู้สึกเหมือนคนคนนี้ไม่ใช่คนเดิม คนคนนี้ได้เปลี่ยนไป แล้วเขาก็ดันหลงสายตาของนายเอกของเราเข้า จากที่เคยสั่งให้ข้ารับใช้ คอยจับผิด ทุกฝีก้าว กลายเป็น คอยเก็บรายละเอียดทุกอย่างของอินเซียน หลิวชิงหยางคอยแอบให้ความช่วยเหลือทุกๆครั้ง ที่เวลาที่นายเอกของเราอินเซียนเกิดภัย แล้วมันก็ตลกตรงที่ นายเอกของเราอะ เหมือนเป็นลูกชังของพระเจ้าอะ มักจะมีโชคร้ายเข้ามาหาตัวเสมอ อย่างเช่น เข้ามาร่างใหม่มาได้แค่สองวัน ก็ถูกพ่ออันเป็นที่รัก ตัดเบี้ยหวัด จนทำให้ ตนเองต้องไปบูรณะกิจการที่มีอยู่ ซึ่งก็คือโรงน้ำชา กับโรงเตี๊ยม เพื่อหารายได้เข้ากระเป๋า แต่ก็ด้วยความที่นายเอกของเราอินเซียนเป็นคนเก่ง มีความสามารถในการไถ <laughs> ไม่ใช่ มีความสามารถในการหาเงินกับคนในครอบครัว ก็ทำให้นางสามารถเปิดกิจการได้และประสบความสำเร็จ แต่ในเนื้อเรื่องมันก็จะมีความความซวยเข้ามาตลอดอ่ะ เออ ถ้าถ้าได้อ่านก็จะแบบฮา แล้วเราชอบความ ความมึนของน้องอ่ะ คือนางฉลาดทุกเรื่องนะอินเซียนเนี่ยนายเอกอ่ะฉลาดทุกเรื่อง แต่พอเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับความรักที่เกี่ยวกับตนเองกับพระเอก นางกับนางกับมึน นางกับไม่รู้ ที่มันฮาอีกอย่างนึงก็คือ ดันไปจับคู่ ไป ship ไป ship คู่ให้กับพระเอกกับองค์รัชทายาท แล้วยังมีหน้าไปบอกเขาว่าข้าเข้าใจ คือแบบเออฮา แล้ว พอพระเอกบอกรัก ก็อึ้ง อึ้งไปเลย แล้วคำนี้เป็นประโยคที่แบบ ที่เราชอบมาก เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอ่านแล้วเราเขินพอเราอ่านมาถึงประโยคนี้เราเขิน ประโยคที่ว่า อย่าเพิ่งแต่งให้ใคร รอแต่งให้ข้าเพียงผู้เดียว โอ้ยอ่านแล้วแบบ อืม พระเอกอะเนาะ นายเอกของเราก็มึนไปเลย เจอประโยคนี้เข้าไป แล้วมันยังมีความน่ารักในเรื่องหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของนายเอก ครอบครัวของอินเซียนที่ ที่พ่อคอย support คอยช่วยเหลือตลอด แล้วมีน้องชายอีกสองคนที่แบบคอยปกป้องนายเอก เราเลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยนิยายเรื่องเนี้ย สนุกน่ารัก โดยรวมนิยายเรื่องนี้ เราชอบนะ มันมันสนุกมันมีความหวานเบาๆอย่างที่บอก พระเอกดำมืดกับทุกคน สว่างไสวกับนายเอกแค่คนเดียว ในส่วนของ เอ็น ซี มีไม่ตัดโคม อธิบายดี แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งหน้าอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะ ก็มีพอให้พูดถึงแบบหวานหวานกรุบกริบนะ ไม่ตัดโคมละกัน ใครชอบนิยายเรื่องนี้ ใครซื้อไว้แล้ว ก็อย่าลืมไปขุดมาจากกองดอง เช่นเคยนะ รู้สึกหลายคนที่ติดตามเนี่ยจะเป็นพวกกองดองทั้งนั้นนะ สายดองสายดอง ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะคะ คราวหน้าจะมีเรื่องอะไรมารีวิวอีกก็ให้ทุกคนคอยติดตามด้วยนะ กด subscribe กดติดตามให้กำลังใจปาเสอได้ ขอบคุณค่ะ